เห็นความสำเร็จของเล็กในวันนี้ เชื่อไหมคะว่าเล็กเป็นแค่กรรมกรก่อสร้างมาก่อน เล็กกัญญารัตน์ เกตุพิบูลค่ะ เป็นคนจังหวัดโคราชนะคะ ตอนเด็กๆ มีโอกาสได้เรียนหนังสือจบเพียงชั้นป หก เท่านั้นเองค่ะ ปัจจุบันเล็กทำธุรกิจ Successmore Being จำกัดมหาชนนะคะ และรับรายได้ต่อเดือนมากกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาทต่อเดือนค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้เล็กมีวันนี้ ก็คือครอบครัวที่อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ รายได้ที่มากขึ้นนะ สามารถดูแลครอบครัวได้มากขึ้นเลย อิสรภาพเวลา และเล็กจะพูดว่าเงินค่ะ สามารถซื้อความสุขได้จริงๆค่ะ เล็กสามารถที่จะมีรถนะคะ เอาผาดนะคะหนึ่งคัน และรถเบนซ์อีก สี่ ล้านบาทอีก หนึ่งคันค่ะ สามารถซื้อบ้านให้แม่ได้เกือบ สิบ ล้านบาท และปัจจุบันซื้อคอนโดส่วนตัวนะคะ มากกว่า ห้า ล้านบาทค่ะ ก็มีโอกาสได้ท่องเที่ยวฟรีกับธุรกิจ Successmore ปีละ สาม ครั้งนะคะ ก็เดินทางรอบโลกมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ประเทศแล้วค่ะ เวลาว่างชอบช้อปปิ้งค่ะ <laughs> Successmore คือเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ หลังจากที่เล็กได้รับโอกาสนี้แล้ว เรียนรู้พัฒนาตนในระบบ เอส แอล เอ Connect และอยากจะส่งมอบโอกาส Successmore ค่ะ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้เหมือนกับเล็กในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โอกาส Successmore Being จำกัดมหาชนคือคำตอบค่ะ